สวัสดีครับ วันนี้น้องกีตาร์พามาส่งถั่วครับ ไปกันเลย Let's go.
ได้เท่าไหร่ครับ ไหน
20
ไปต่อ
มาส่งร้านที่สองครับ ร้านนี้ลูกค้าซื้อ 30 บาทครับ มาส่งเจ้าที่สามครับ ลูกค้าซื้อ 20 บาทครับ วันนี้น้องกีตาร์ส่งได้แค่สามเจ้าครับ เดี๋ยวน้องกีตาร์จะไปเรียนแล้ว วันนี้น้องกีตาร์ขายถั่วได้ 80 บาทครับ น้องกีตาร์จะกิน 20 บาทครับ ส่วนที่เหลือจะหยอดกระปุกออมสินครับผม ฝากพี่ๆ เป็นกำลังใจให้น้องกีตาร์ด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย